คลิปนี้อาจารย์ดาจะมาบอกทุกท่านว่านักพูดที่ดีแบบนี้อย่าทำการเป็นนักพูดที่ดีและมีคุณภาพ จะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ต้องระวัง ในคลิปนี้อาจารย์ดาจะมาบอกทุกท่านค่ะว่า นักพูดที่ดีแบบนี้อย่าทำ ทุกท่านคะ ทุกวันนี้พบว่าคนเราฟังกันน้อยลง แต่กลับต้องการให้ผู้อื่นฟังเรามากขึ้น นี่คือปัญหาใหญ่ของสังคมในโลกยุคปัจจุบัน ที่ทุกคนมีสื่อในมือ แต่ขาดวิธีการในการสื่อสารเพื่อให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจ และทำให้เกิดความมีสันติสุขร่วมกัน ดังนั้นในคลิปนี้อาจารย์ดาจะมาบอกว่าอะไรที่นักพูดที่ดีต้องระวัง เพราะมันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นเชื่อถือของผู้ฟังที่มีต่อผู้พูดค่ะ อย่างแรกอย่าพูดสวนผู้ที่เขากำลังพูดอยู่ หรือว่าคู่สนทนาของเรากำลังพูดกำลังเล่าอยู่ เพราะมันจะทำให้ผู้พูดเกิดอาการสะดุด และก็ลืมเรื่องลืมบทที่จะพูด ซึ่งนั่นบ่งบอกว่าเราไม่ใช่คู่สนทนาหรือว่าไม่ใช่นักพูดที่ดีนัก ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนสองคนคุยกันค่ะ เพื่อนคนแรกบอกว่า นี่เธอ ฉันไปเจอที่หนึ่งนะเป็นรีสอร์ทสวยมาก เป็นที่ที่ไม่ไกลใครๆก็อยากไปถ่ายภาพ โอ้ยฉันรู้ว่าที่นี่อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ ฟังฉันให้จบก่อนสิ เห็นไหมคะ การพูดสวนในขณะที่เขายังพูดไม่จบ มันทำให้เสียบรรยากาศในการสนทนาค่ะ อย่างที่สองอย่าพูดแบบไส้ทะลัก ทั้งเนื้อหาและความเร็ว คนฟังเขาไม่ได้นั่งรถไฟเหาะที่จะเกาะเราได้ตลอดเวลา การพูดก็เหมือนการรับประทานอาหาร ค่อยๆทาน ค่อยๆเคี้ยว จะย่อยได้ดี แล้วก็มีความเข้าใจ การพูดที่เร็วแบบทะลัก เราต้องหยุดพักบ้างด้วยการกำหนดที่ลมหายใจ แล้วก็มีเว้นวรรคตอนจะช่วยทำให้เราพูดแล้วไม่ทำให้คนฟังเกิดอาการสำลักในการฟังนะคะ อย่างที่3อย่าใช้น้ำเสียงแข็งกระแทกกระทัน เพราะมันทำให้ผู้ฟังเกิดอาการแน่นหน้าอกค่ะ อย่างเช่น เนี่ยฉันบอกให้เธอทำอะไรเร็วๆหน่อยได้ไหม ชักช้าอยู่ได้เสียเวลา พูดลักษณะแบบนี้มันทำให้คนฟังเกิดอาการรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องค่ะ อย่างที่4อย่าหันหน้าหนีผู้ฟังค่ะ แม้เราจะใส่พลังแต่คนฟังก็ไม่เชื่อ การที่เราจะพูดและให้คนฟังเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งที่เราพูดต้องสบสายตาค่ะ มองผู้ฟังค่ะ แล้วทำให้เขารู้สึกได้ว่าเราจริงใจ อย่างสุดท้ายอย่างที่5อย่าพูดในสิ่งที่รู้ไม่จริงค่ะแม้ว่าท่าทีของเราจะดูแนบเนียน แต่โลกโซเชียลเขาสามารถหาความจริงได้เสมอ อย่าเผลอกลายเป็นคนปั้นน้ำเป็นตัวโดยเด็ดขาด พูดดีเสียงเพราะบุคลิกเด่นไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด คุณเองก็เป็นได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ